สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของ Thai Isan in Sweden Chanel นะคะ วันนี้เหมียวมาพบกับการนำเสนองานประเทศสวีเดนอีกหนึ่งงานที่ภาษาสวีเดนไม่จำเป็นจะต้องแข็งแรงมากก็ได้นะคะ งานที่ว่าก็คืองานทำความสะอาดทะเลค่ะ ลักษณะงานก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราจะเดินไปทุกที่นะคะ ริมชายฝั่งของทะเล เพื่อที่จะเก็บขยะที่ถูกพายุถูกคลื่นนะคะซัดขึ้นมาค่ะบนชายฝั่งนะคะ ลักษณะงานนะคะก็ไม่ใช่ว่าจะมีพื้นที่เรียบราบเสมอไปนะคะ ริมชายทะเลอย่างที่เราเข้าใจนะคะ ก็จะมีปะปนกอหญ้าบ้างนะคะ ปะปนกับก้อนหินก้อนเล็กก้อนใหญ่นะคะ ทางลาดชัน ทางเอียงนะคะ มีช่องแคบบ้างอย่างนี้นะคะ ตามซอกตามหลืบ ตามลักษณะของโขดหินของภูเขานะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ งานสำหรับหลายๆ ท่านที่สนใจนะคะ เป็นอีกหนึ่งงานอีกช่องทางเลือกสำหรับท่านที่คิดว่าตัวเองภาษาสวีเดนยังไม่แข็งแรงนะคะ แต่เหมียวขอบอกว่างานทำความสะอาดทะเลนะคะ ไม่สามารถบรรจุเป็นงานประจำนะคะ เพราะฉะนั้นงานนี้จะเรียกว่า säsongarbete นะคะ คือเป็นงานประจำฤดูกาลค่ะ ช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนตุลาคมนะคะ หลังจากนั้นไปก็ไม่สามารถทำความสะอาดตามชายฝั่งทะเลได้ค่ะ เนื่องจากว่าเป็นฤดูหนาวนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำแข็ง แล้วก็มีความเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุลื่นได้นะคะ ตัวอย่างลักษณะที่เหมียวเองได้เก็บทำความสะอาดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีปะปนชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ไปอย่างเงี้ยนะคะ ตัวอย่างตัวนี้เป็นเศษอวนนะคะ เศษแหที่ถูกคลื่นน้ำซัดขึ้นมาค่ะ หรือว่าแม้กระทั่งเหยื่อตกปลานะคะ ก็จะถูกซัดขึ้นมาด้วยเหมือนกันค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดตามที่คอมมูนเมืองที่ท่านนั้นอาศัยอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ